ดวงลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนมีนาคมปี 2568 ค่ะ
อวตารเครื่องประดับที่ใส่ใจทุกรายละเอียด ดีไซน์สวยทันสมัย match ได้ทุกลุคเข้าได้ทุกโอกาส สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่อวตารไทยแลนด์ได้ทุกช่องทาง
การงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมนะคะ จะเกิดจุดพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนในเรื่องการงานค่ะ แต่เปลี่ยนแล้วนะคะจะดีจะรุ่งจะรวยนะคะ จะมีโอกาสทิศทางความเจริญก้าวหน้าให้ได้เห็นค่ะ เปลี่ยนแล้วจะดีค่ะ แต่นะคะจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงในที่นี้มันจะมีความยุ่งยากนะคะ มีความที่ต้องไม่ได้อยู่ในคอมฟอร์ตโซนนะคะ คุณจะต้องออกนอกทางนะคะ มันจะไม่สุขสบายไม่สะดวกนะคะ เพราะเนื่องจากว่าดาวการงานของคุณเนี่ยนั่นก็คือดาวศุกร์นะคะ มันไปโคจรอยู่ในเรือนมรณะ และแช่อยู่ในเรือนมรณะทั้งเดือนเลยนะคะ และมันเจอกันกับราหูด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งมันเป็นดาวบาปประเคราะห์อย่างหนึ่งเนอะและดาวราหูนี้ยังเป็นดาวเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะหนำซ้ำมันไปอยู่ในเรือนมรณะที่เป็นเรือนแห่งการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ มันก็เลยความหมายซ้อนความหมายในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่นะคะเปลี่ยนแล้วจะดีเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์นะคะที่เป็นดาวการงานของคุณโคจรอยู่ในเรือนมรณะนะคะ แต่ตั้งแต่วันที่1พฤษภาคม67มานะคะ คือปีที่แล้วเนาะมันมีดาวเจ้าเรือนมรณะคือดาวพฤหัสโคจรอยู่ในเรือนการงานของคุณเนาะมันทำให้ในเดือนมีนาคมนะคะ มันสลับเรือนเกษตรกันนะคะ เรียกว่าเกษตรสลับเรือนทำให้ดาวการงานของคุณนะคะ ไปโคจรอยู่ในเรือนราศีพฤษภนะคะ เป็นเรือนการงานเรือนกัมมะนั่นเองทำให้เปลี่ยนแล้วดีเปลี่ยนแล้วพลิกฟื้นนะคะ มีโอกาสทิศทางในเรื่องการงานที่ดีขึ้น จะมีความหวังใหม่ๆในเรื่องการงานค่ะ บางคนนะคะอาจจะเจอเรื่องอะไรที่มันคาดไม่ถึงนะคะ เจอเรื่องหนักใจ เจอเรื่องทุกข์ใจเรื้อรังนะคะ แล้วมันมาตุ้มทีเดียวในเดือนมีนาคมก็ได้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากนะคะในเดือนมีนาคมนี้เกิดจันทรุปราคานะคะ นั่นก็คือจันทรคราสนะคะ ในวันที่ 14 มีนาคมนะคะ และเกิดสุริยุปราคานะคะ หรือสุริยคราสในวันที่ 29 มีนาคมนะคะ แต่ว่าการเกิดของมันเนี่ยมันไม่ได้เกิดแค่วันที่ 14 หรือ 29 มันเกิดตลอดทั้งเดือนเลย มีอิทธิพลตลอดทั้งเดือนมีนาคมเลย บางทีนะคะมันอาจจะเกิดตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้วด้วยก็ได้ มีอิทธิพลยาวไปเลยนะคะ จริงๆปิมคิดว่ามีอิทธิพลตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ ที่อาจจะทำให้คุณต้องมีการกดดันนะคะ มีความที่มันทุกข์ใจนะคะ ถูกนินทาว่าร้ายบางคนนะคะ ถูกนินทาว่าร้าย ถูกแทงข้างหลัง ถูกหักหลังนะคะ แล้วก็เสื่อมเสียนะคะ ชื่อเสียง หรือมันต้องมีการเปลี่ยนในเรื่องของเพื่อนที่ทำงานนะคะ เพราะว่าอาจจะมี เพราะดาวเพื่อนร่วมงานของคุณเนี่ย มันก็คือดาวศุกร์เหมือนกันไปอยู่ในเรือนมรณะนะคะ หรือนะคะมีเพื่อน แล้วหรือเพื่อนร่วมงานนะคะทำให้คุณอึดอัดใจกดดันนะคะทำให้หรือคุณเข้ากันกับเพื่อนร่วมงานไม่ได้แบ่งพรรคแบ่งพวกนะคะทำให้ต้องอยากย้ายงานนะคะและพอย้ายงานในเดือนมีนาคมนะคะเปลี่ยนแล้วก็จะเริ่มมีอะไรที่มันดีๆเข้ามาให้ได้เห็นค่ะปิมจะบอกว่าสถานการณ์ของแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะคะบางคนเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงเดือนกุมภานะคะแล้วมาได้ย้ายงานมีนาเมษาก็ได้นะคะบางคนนะคะเกิดเหตุการณ์ร้ายๆกดดันบีบคั้นนะคะทำให้ต้องเปลี่ยนแปลงเนี่ยประมาณเดือนมีนาแล้วไปย้ายงานเมษาพฤษภาก็ได้แต่ละคนจังหวะชีวิตไม่เหมือนกันนะคะแต่ในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยมันจะอยู่ในจุดที่ดีขึ้นค่ะแต่มันมีอย่างหนึ่งที่ปิมจะต้องเตือนเลยนะคะหากคุณต้องไปร่วมหุ้นร่วมธุรกิจกับใครนะคะต้องระมัดระวังให้ดีมีเกณฑ์ที่คุณจะเสียเปรียบนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะถูกหลอกถูกโกงถูกเอารัดเอาเปรียบได้นะคะเพราะว่าดาวการงานของคุณเนี่ยมันไปโคจรอยู่ในเรือนมรณะไม่น่ากังวลเท่านะคะเพราะว่าดาวการงานมันสลับเรือนกับดาวพฤหัสอย่างที่ปิมบอกไปแต่ที่น่ากังวลคือดาวการเงินของคุณนะคะนั่นก็คือดาวพุธเนี่ยมันไปโคจรอยู่ในเรือนมรณะด้วยนั่นเองนะคะมันทำให้ถ้าคุณลงทุนแล้วบางทีมันจมนะคะบางทีคุณอาจจะลงทุนมาก่อนหน้านี้นะคะแต่ว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยมันเป็นเดือนที่ทำให้คุณได้เห็นชัดแจ่มแจ้งมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณคิดได้ว่าสิ่งที่ควรจะได้มันไม่ได้ตามที่เขาพูดนะคะตามที่เขาบอกนะคะมันมีการเลื่อนนัดมีการไม่ปันผลให้มีการที่มันไม่ได้รับข่าวดีในเรื่องการเงินทั้งที่ เรื่องธุรกิจการงานมันไปได้อะไรแบบนี้นะคะและส่วนใครนะคะที่ต้องการติดต่อธุรกิจนะคะติดต่อดีลงานประสานงานนะคะขอความช่วยเหลืออะไรอย่างนี้นะคะในเดือนมีนาคมนะคะไม่ค่อยไปในทิศทางที่ดีให้สำหรับคนลัคนาราศีสิงห์เท่าใดนักนะคะเนื่องจากว่าดาวคำพูดการติดต่อเจรจาของคุณเนี่ยนะคะมันไปอยู่ในเรือนมรณะและเดินอ่อนกำลังด้วยนะคะเดินถอยหลังนะคะแล้วก็เจอกันกับดาวบาปประเคราะห์ด้วยแม้จะเจอกันกับดาวที่ดีคือดาวศุกร์นะคะแต่มันไปอยู่ในเรือนที่เสียแบบนี้นะคะก็ย่อมให้ไปในทิศทางที่เสียนะคะคือการติดต่อเจรจาอะไรนะคะต้องมีข้อมูลชัดเจนเป็นหลักเป็นฐานนะคะอย่าปล่อยให้มีช่องว่างต้องเคลียร์ให้ชัดนะคะต้องพูดรายละเอียดให้ดีค่ะพูดซ้ำไปเรื่อยๆนะคะบางทีการพูดครั้งเดียวนะคะมันก็อาจจะไม่เข้าใจนะคะหรือว่าเข้าใจกันไม่ตรงกันนะคะคุณอาจจะต้องมีการย้ำชัดนะคะเพื่อที่จะให้ความหมายมันไปในทิศทางเดียวกันมันเป็นการที่แก้ดาวพุธนะคะของคุณที่มันไปโคจรอยู่ในเรือนที่เสียนั่นเองค่ะส่วนในเรื่องการเงินนะคะอยู่ในจุดในเกณฑ์ที่ต้องระมัดระวังเลยนะคะดาวการเงินของคุณนะคะมันไปอยู่ในเรือนที่เสียนั่นก็คือดาวพุธเนอะไปโคจรอยู่ในเรือนเสียหนำซ้ำมีค่าใช้จ่ายเยอะมากนะคะและดาวพุธนะคะเดินโคจรถอยหลังด้วยนะคะตั้งแต่วันที่15มีนาคมจนถึงวันที่31มีนาคมเลยนะคะทำให้ มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเงินเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวการเดินทางนะคะ หรือว่าค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะ หรือว่าการทำบุญนะคะ หรือว่าการลงทุนธุรกิจการงานนะคะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะ ห้ามทำเด็ดขาด อย่าให้ใครยืมเงินในช่วงนี้นะคะ อย่าค้ำประกันให้ใคร อย่าลงทุนอะไรที่ไม่มีความรู้หรือมีความเสี่ยงสูงค่ะ อันตรายมากๆนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมค่ะมาต่อที่เรื่องความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนค่ะ คนโสดนะคะในเดือนนี้มีโอกาสที่จะมีความรักดีๆ ร้อนแรงเข้ามาให้ได้เห็นนะคะ เพราะว่าจะมีดาวอาทิตย์และดาวเสาร์นะคือดาวความรักของคุณเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนปัตตนิคู่ครองคนรักนะคะ ก็มีเกณฑ์นะคะที่จะมีใครเข้ามาเติมเต็มความหวานให้ค่ะ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ มีเกณฑ์ที่อาจจะเจอคนที่เจ้าชู้นะคะ มีคู่มีแฟน มีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะไปหลงรักคนมีเจ้าของนะคะ ต้องระวังในเรื่องของรักซ้อนซ่อนเงื่อนค่ะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ เป็นจุดนะที่ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์นะคะ ที่จะมีคนเข้ามาแทรกกลาง มีมือที่3ระวังความห่างเหินห่างไกลนะคะ จากการที่ห่างไกลกันจากการทำงานต่างคนต่างทำงานนะคะ หรือว่ามีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันมีปากเสียงกันทำให้ต้องอยู่ห่างกันสักพักนะคะ เพราะว่าดาวความรักของคุณเนี่ยนั่นก็คือดาวราหูและดาวเสาร์2ตัวเนาะมันจะไปโคจรอยู่ในเรือนมรณะในเดือนมีนาคมทั้ง2ดาวเลยนะคะ โดยดาวจริงๆแล้วดาวราหูโคจรอยู่ในเรือนมรณะอยู่แล้วนะคะ และดาวเสาร์นี้นะคะกำลังจะย้ายเข้ามาโคจรอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยวันที่ 29 มีนาคมนี้ตามปฏิทินโหราศาสตร์นิรยนาลาฮิลีนะคะ แต่ถ้าตามปฏิทินสุริยญาตนะคะ แบบทั่วไปเนี่ยเขาก็จะย้ายในเดือนอื่นเนาะน่าจะเป็นเดือนพฤษภาคมนะคะ ดังนั้นนะคะในเดือนนี้นะคะ ตามศาสตร์ของปิมเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะคะในการที่พูดจากันไม่เข้าใจนะคะสื่อสารกันไม่เข้าใจเข้าใจผิดกันนะคะ แล้วทำให้เกิดความบาดหมาง การทะเลาะวิวาทมีปากเสียง ต้องระมัดระวังคำพูดการเจรจาให้ดี อย่าดึงอดีตมาพูด อย่าดึงปมมาพูดนะคะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันมีรอยแตกรอยร้าวได้อย่างชัดเจนในเดือนมีนาคมนะคะและมันมีความที่หลงไหลและอีกอย่างหนึ่งนะคะ มีมือที่3เข้ามาแทรกได้ด้วยนะคะ อย่าเผลอใจเผลอกายเผลอตัวไปกับคนอื่นที่ไม่ใช่คู่ของตนเองต้องระวังให้ดีในเดือนนี้เลยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำพยากรณ์เดือนมีนาคมนะคะ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้ปิมได้ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ นั่นก็คือกดติดตามช่องของปิมนะคะ กดไลค์คลิปนี้นะคะ คอมเมนต์สิ่งดีงามเป็นกำลังใจ แนะนำติเตือนนะคะ ปริมได้เลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ปริมมีข่าวดีๆนะคะสำหรับบางคนนะคะที่อยากจะดูดวงกับปริมนะคะ ปริมมีช่องทางดีๆให้คุณด้วยนะคะ นั่นก็คือช่องทางการดูดวงฟรี1คำถามนะคะ ผ่านไลฟ์สดสามารถเข้ามาติดตามไลฟ์สดปริมได้นะคะ ทางช่องปริมหมอดูอวตารนะคะ ทางบ้านต๊อกต๊อกนะคะ แล้วก็อีกทางช่องทางหนึ่งนะคะ ปริมจะไลฟ์สดให้ทางช่องอวตารไทยแลนด์นะคะ ทุกวันพฤหัสบดีนะคะ เวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะคะ ดังนั้นหากใครที่ติดตามปริมนะคะ แล้วก็อยากจะดูดวงฟรี1คำถามกับปริมนะคะ สามารถเข้าไปติดตามทางช่องต๊อกต๊อกนะคะ ของอวตารไทยแลนด์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ